สวัสดีครับน้องๆ และเพื่อนๆสหธรรมิกทั้งหลาย วันนี้ผมจะพูดเรื่อง วิธีเจริญสติ และทำความรู้สึกตัวเนี่ย วิธีง่ายๆ สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน สามารถทำได้ตลอดเวลา นี่ก็เรียกว่า ยี่สิบสี่ เจ็ด วิธีทำนี้ก็คือ โดยการผูกสติกับการเคลื่อนไหว ในชีวิตประจำวันเนี่ยจะมันจะทำให้เกิดความรู้สึกตัวในที่เรา ที่เรารู้รู้ผูกสติลงไปเนี่ย เช่นผูกสติลงที่มือเคลื่อนไหวมือเราก็รู้ ว่ามีร่างกายเราเคลื่อนไหว อันนี้เป็นวิธีง่ายๆที่สอนโดยหลวงหลวงพ่อเทียน วิธีสร้างจังหวะตามแนวของหลวงพ่อเทียนนะครับทำให้เกิดความรู้สึกตัวที่เด่นชัด คือเป็นการวิธีที่เราดูกายใจของเราอะไรอย่างเงี้ย ตามแนวที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่คือดูกาย ดูเวทนาคือความรู้สึกจิตก็คือใจเราแล้วก็ธรรมคือธรรมอารมณ์ต่างๆรวมถึงความคิด นะปรุงแต่งต่างๆอันนี้ก่อนอื่นมาทำความรู้ ทำความรู้จักกับความรู้สึกตัว กับสติสติคือความระลึกได้เช่น เมื่อเช้าเราไปวัดงานวิสาขบูชา อะไรเป็นต้นนะ คือว่าแต่มันรู้จากอดีตมาถึงปัจจุบัน แล้วก็ แต่ว่าสัมปชัญญะความรู้สึกตัวเนี่ย รู้ปัจจุบัน ไม่มีไปที่อื่นนะ คือรู้สึกตัวล้วนๆบางทีก็แปลว่าความรู้ตัว บางทีก็แปลว่า รู้ตัวทั่วพร้อม นี่ไม่ได้หมายความว่ารู้จากหัวจดเท้านะรู้ตัวทั่วพร้อมหมายว่ารู้ ว่าเรากำลังทำกำลังคิดกำลังพูดอะไรอยู่ แล้วก็รู้ว่า สิ่งที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เนี่ยเรารู้ทันมัน อันนี้ก็ เป็นความรู้สึกตัวที่ว่ารู้ซื่อๆตัวอย่างเช่น ลอง ยีนิ้วเนี่ยก็เป็นความรู้สึกตัวนะ มันไม่มีความคิดนะถ้าแบบว่าความคิดนี่ไม่ใช่ความรู้สึกตัว กำมือแบมือนี่ก็เป็นความรู้สึกตัวง่ายๆหรือว่าสัมผัสปลายนิ้วทั้งสิบ ด้วยกันนะ เบาๆรู้เบาๆเนี่ยทำให้รู้ซื่อๆแต่ว่ามันเด่นชัดเป็นความรู้สึกตัว นะอันนี้ก็เรามาทำ วิธีเจริญความรู้สึกตัวเนี่ยและสติ ความรู้สึกตัวนี่สำคัญมากนะ ท่านอาจารย์เขมานันทะเนี่ยบอกว่า ความรู้สึกตัวนี้เป็นทั้งลายแทงและขุมทรัพย์ คือมันเป็นตัวปัญญาที่ทำหน้าที่ในปัจจุบันเนี่ย มันจะพัฒนาเป็นญาณปัญญา และทำให้เราไปถึงจุดหมายปลายทางคือเห็นสัจธรรมได้ นะครับท่านอาจารย์ สัตยาโกเอนกาถึงก็บอกว่า ความรู้สึกตัวหรือสัมปชัญญะท่านใช้คำว่าสัมปชัญญะก็คือความรู้สึกตัวนี่แหละ คือการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แล้วก็ความสัมปชัญญะหรือความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นของขวัญอันล้ำค่าที่พระพุทธเจ้า ฝากให้มนุษยชาติไว้ คือเป็นทางที่จะไปสู่พระนิพพานได้ ซึ่งสามารถทุกคนสามารถทำได้แล้วก็รู้ได้ ไม่ยากนะฮะ ก็เป็นทำด้วยการลืมตานะ เอามือวางไว้ที่ตักเนี่ย ตะแคงมือขวาขึ้น ยกมือขวาขึ้น รู้สึกตัวนะ มาที่ พุงที่ท้อง รู้สึกตัว ทำซ้าย ยกมือขวาขึ้น มือขวาออก วางมือขวาลง คว่ำมือลง นี่เป็นวิธี นี่ไปครบละ หนึ่งรอบ ไม่ต้องนับนะฮะ นับมันก็เป็นสมมุติบัญญัติ ทำไปเรื่อยๆ ทำสบายๆ อย่าเคร่งเครียด รู้สึกตัวไปด้วยนะ เวลาทำเนี่ย ก็มองตาทอดต่ำ ลืมตาไว้นะ อย่าลืม อย่าหลับตา เพราะหลับตามันจะเริ่มคิดทันที ลืมตาจะได้เห็นอะไรตามความเป็นจริง ทำไปเรื่อยๆ อย่าหยุด ทำเบาๆ ถ้ามันพลาดไปก็เริ่มใหม่ การทำนี่ก็ อย่าไปเพ่งมือ ถ้าเดินก็อย่าไปเพ่งเท้า แล้วไม่ต้องรู้ซ้ายขวา เพราะถ้าเพ่งเพ่งมือ หรือเท้าเวลาเดินจงกรมเนี่ย หรือว่า เพ่งมือเวลาสร้างจังหวะเนี่ย ถ้าไปเพ่งมันก็จะรู้แต่มือ บางทีทำให้เครียดด้วย มันไปสร้างพลังตรงนั้น มันก็จะรู้แต่มือ รู้แต่เท้า คนไม่ปฏิบัติเขาก็รู้ได้ ฉะนั้นไปเพ่งมือทำไม ไปเพ่งเท้าทำไม เราดูใจของเรา เราเคลื่อนไหวกาย ผูกสติไว้ ให้รู้ว่าร่างกายเคลื่อนไหว ไม่ต้องรู้ว่ามือซ้ายมือขวาด้วย รู้ว่ากายเคลื่อนไหว รู้เบาๆ ขณะเดียวกันก็ รู้ไปถึงใจด้วยนะ นี่ก็เป็นการดูดูที่กาย เริ่มที่กายก่อน รู้ทันกายที่เคลื่อนไหว รู้ไปแล้วมันทำยังไง มันก็เกิดผลขึ้นมาว่าเลยก็เรียกวิปัสสนา คือเห็นความเป็นจริงคือว่าการเคลื่อนไหวกายเนี่ย เราทำให้เรา รู้กายภายนอกนะ ที่ท่านบอก รู้กาย ภายในก็แปลว่าเรานั่งอยู่ ก็เป็นการรู้ภายใน แล้วเราก็เลยรู้ทั้งกายทั้งภายในเลย คือนั่งอยู่แล้วก็ภายนอกในการเคลื่อนไหวของกายเนี่ย แล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นที่กาย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่กายมันจะช้าหน่อย ที่อาจจะเห็นไม่เด่นชัด เหมือนใจมันวอกแวก มันรวดเร็ว แต่กายมันอาจจะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อาจจะใช้เวลา เช่น ผมงอกฟันหัก ปวดหัว เจ็บเท้าอะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องของกาย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อันนี้ก็เลยทำให้เราเห็นว่า กายเนี่ย เมื่อมีสติเนี่ย ความตั้งมั่นของจิตนี่มันก็มีสติก็จะเห็นกายเนี่ย เป็นที่เราสามารถระลึกรู้ คือกายสักแต่ว่ากายเราเห็นมัน กายเนี่ย เกิดความรู้ที่เกิดขึ้นที่กาย เรารู้สึกว่านี่กาย ระลึกได้ว่านี่คือกาย คือระลึกรู้สติสัมปชัญญะอยู่ที่กาย เห็นว่ามันไม่มี ไม่มีตัวตน ไม่เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ไม่มีนะ มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วไปยึดว่ามันเป็นตัวตน มันก็ไม่เป็นตัวตน แล้วจะบอกว่ามันไม่ให้แก่ก็ไม่ได้ จะไม่ให้ปวดหัวบางทีมันก็ทำไม่ได้ เครียดขึ้นมามันก็ปวดหัว ความดันสูงก็ปวดหัว อะไรเงี้ย เป็นเรื่องของร่างกายที่เรา ต้องเห็นว่ามันจริงๆแล้วเนี่ยมันเราควบคุมมันไม่ได้ตลอด วิธีที่ดีสุดก็รักษาร่างกายให้แข็งแรง จะได้มีสุขภาพแข็งแรง สามารถปฏิบัติธรรมได้ต่อไป มีชีวิตที่ดีมีความสุข เราเห็นว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เรียกว่าไตรลักษณ์ อนิจจังแปรปรวนตลอดเวลา ทนสภาพเดิมไว้ไม่ได้ เรียกว่าทุกขัง อนัตตาไม่ใช่ของเรา เราบอกให้มันไม่แก่ก็ไม่ได้ บอกไม่ให้ไม่ให้โตก็ไม่ได้ เด็กๆโตเป็นผู้ใหญ่ นะ ก็ ก็เป็นความดีของมัน คือว่ามันนั่นก็เป็นเด็กแบบเบาะตลอดเวลา แต่เราโตขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่า เรามีอนิจจังทุกขังอนัตตา เราบังคับมันไม่ได้ มันก็ไปตามเรื่องของมัน เราก็ดูมันไว้ อย่าไปทุกข์กับมันมากนะ นี่ก็เกิด เมื่อเราเห็นอย่างเงี้ย มันก็ ถ้าเรา เราไม่ไปพัวพันกับตัณหา คือก็ความทะยานอยากต่างๆ ทิฏฐิ คือ ความคิดความอ่านที่ ที่เป็นทิฏฐิของเราเนี่ย เราก็ไม่ไปยึดกับมัน เราไม่ยึดอะไรในต่างๆในโลก เพราะมันเป็นของที่ไม่แน่นอนไป ไปยึดแล้วก็เป็นทุกข์ ไม่ใช่ของเรา เราไปยึดเป็นของเรา มันไปฝืนธรรมชาติที่มันแปรปรวนตลอดเวลา ก็เราก็เลยเป็นทุกข์ อันนี้ก็เป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็นความรู้ที่เรา คือเห็นแจ้งตามความเป็นจริง เขาเรียกวิปัสสนา คือเห็นตามเป็นจริงเนี่ย ได้ผลจากการที่เรา ดูกาย ต่อไปเราก็ดู เขาเรียกว่าเห็นกายที่กาย หรือเห็นกายในกาย ก็เห็นกายที่กายนี่แหละ ว่ามันเป็นยังไง สภาพมันเป็นยังไง แปรปรวนอยู่ตลอดเวลา อย่าไปยึดมั่นถือมั่น ต่อไปเราดู ฐานที่สองเขาเรียกว่า เวทนาหรือความรู้สึกนะ ความรู้สึกสุขทุกข์หรือกลางๆเนี่ยมันก็เป็น เป็นความรู้สึก เราก็ดูว่ามันเอ๊ะ ขณะนี้เรารู้สึกยังไงภายนอกเรารู้สึกสบายไม่สบาย ข้างในเรามีความสุขหรือไม่มีความสุขในใจเรา หรือแค่กลางๆคือรู้ได้ทั้งกายทั้งใจภายนอกเราก็รู้ที่กายอากาศอุ่น ร้อนวันนี้ ไม่ค่อยสบายเลย หรือว่าอันนี้อากาศเย็นสบายนั่งห้องแอร์ หรืออากาศมัน วันนี้ลมลมโชยดีสบาย ก็เป็นความรู้สึก แต่ว่าในใจเรามีความสุขหรือไม่มีความสุข เรากลุ้มใจหรือว่า ไม่พอใจอะไรเงี้ยมันก็เป็นความทุกข์ขึ้นมา ในใจของเราจะเห็นว่าความสุขความทุกข์เนี่ยเกิดขึ้นมาเองหรือว่าต้องอาศัยสิ่งภายนอกเช่น รูปรสกลิ่นเสียงทำให้เรามีความสุข สร้างจังหวะไปเรื่อยๆนะครับอย่าหยุด หรือว่าต้องอาศัยสิ่งภายนอกมาทำให้เรามีความสุขหรือทำให้เราทุกข์ได้ยินเสียงคนนี้เราก็ไม่พอใจอย่างเงี้ย ก็เป็นทุกข์ หรือว่าได้ยินเสียงคนนี้ โหดีใจเขาร้องเพลงเก่งอะไรเงี้ยเพราะฉันชอบดาราคนนี้ อะไรเงี้ยเป็น ความสุขแต่ต้องไปอาศัยสิ่งภายนอกก็เลยเป็นอามิส ถ้าจริงๆแล้วในใจเนี่ยมัน มันไม่ต้องอาศัยสิ่งพวกนี้ เป็นนิรามิตก็ได้ คือใจมันสามารถฟื้นฟูตัวเองผ่องแผ้วขึ้นมาได้ถ้าเราไม่ไปยึดติดสิ่งต่างๆเป็นธรรมชาติของจิตเนี่ยมัน มันเบาโปร่งเบา แต่เราไปทำให้มันมัวมอง กับสิ่งที่จรมาอาคันตุกกิเลสที่มา ทำให้จิตนี่มัวมอง ทั้งที่จิตมันประภัสสรมันผ่องแผ้วอยู่ข้างใน อันนี้ก็เป็นวิธีรู้ความรู้สึก รู้สึกทั้งภายนอกภายใน และทั้งนอกทั้งในก็เห็นความรู้สึกนี้มันแปรปรวนตลอดเวลา เดี๋ยว ไม่สบาย นั่งแล้วเมื่อยก็ต้องเคลื่อนไหว มันก็มาบดบังความรู้สึกที่เจ็บปวด อิริยาบถมาบดมา มาทำให้เราไม่เห็นเพราะเราแปรปรวนเราเปลี่ยนนั่งเปลี่ยนท่านั่งเรามันก็หายแล้ว คือยกมือนานๆมันก็เมื่อยฮะก็ธรรมดาของธรรมชาติ ก็ช้าลงหน่อยก็ได้หรือว่าเร็วขึ้นหน่อยก็ได้ ก็ มันมันไปรู้ที่จิตเนี่ยอันนี้ก็ บางทีมันก็แปรปรวนอย่างเงี้ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วก็เห็นอย่างเงี้ย อันนี้ความรู้สึกเนี่ยหรือเวทนา เมื่อเราเห็นอย่างเงี้ย เมื่อเมื่อมีสติจะเห็นมันเป็นเป็น ทำให้เรามีความรู้ รู้ว่าเวทนาก็สักแต่เวทนาความรู้สึกก็เพียงความรู้สึก ไม่มีสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาเราแค่ระลึกรู้มัน เป็นตัวที่เรา วางจิตเอาไว้ คอยดู ตามดูรู้ทัน ที่เวทนา ไม่มีสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขา เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนความสุขเป็นความทุกข์ ความสบายกลายเป็นความไม่สบาย ก็กลับมากลางๆ แปรปรวนอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่ของเรา ทนสภาพเดิมไว้ไม่ได้ เมื่อเราเห็นมันเงี้ย เวทนาสักแต่เวทนา มันก็จะคลายจากตัณหาและทิฏฐิ ไม่มีความทะยานอยาก หรือว่ามีความคิดที่เป็นอคติต่างๆ เข้าข้างตนเอง ที่เรียกว่าสัญญาเจตนา ที่เราคิดปรุงไปแล้ว เป็นของเราอะไรเงี้ย เมื่อเราเห็นอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราไม่ยึดติดในสิ่งทั้งหลาย ในโลกเนี้ย ก็เรียกว่าเราเห็นเวทนาที่เวทนา คือเห็นความรู้สึกที่ความรู้สึก หรือในความรู้สึก ก็เป็นวิธีที่เราสามารถรู้กายเวทนา ต่อไปเราก็ดูฐานที่สามคือจิต ถ้าใครชำนาญก็ดูจิตเลยก็ได้ ไม่ต้องไปเริ่มหนึ่งสอง ฐานที่สามก็จิต คือเห็นจิตเราเนี่ยเป็นยังไง จิต จิตเราฟุ้งไปข้างนอก หรือว่าอยู่ในตัวเรา จิตเราขณะนี้เป็นยังไง เต็มด้วยความโลภ หรือไม่มีปราศจากความโลภ มีความโกรธหรือปราศจากความโกรธ มีความหลงหรือปราศจากความหลง จิตเรา หดหู่ หรือฟุ้งซ่าน เราก็รู้นะ นี่เป็นคู่ๆกันไป จิต ตั้งมั่นหรือไม่ตั้งมั่น จิตมีจิตอื่นยิ่งกว่า หรือไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่า จิตเข้าถึง ฌานชั้นสูง หรือว่ามหคตธรรม หรือว่าไม่ได้ถึงฌานขั้นสูง มหคตธรรม หรือจิตหลุดพ้นหรือไม่หลุดพ้น นี่เป็นตัวอย่างที่พระพุทธเจ้ายกมา เป็นคู่ๆ ก็มีจิตจริงๆแล้วมันมีธรรมชาติเป็นล้านๆ นับไม่ถ้วน เพราะว่ามันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่ว่าเป็นตัวอย่างชัดๆนี้ก็เป็นคู่ๆ แปดคู่อย่างที่ยกตัวอย่างมาให้ฟัง เมื่อเราเห็นอย่างนี้ก็เห็นจิตที่มัน แปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป จากธรรมชาติหนึ่ง จาก มีความโกรธก็หายโกรธได้ฮะ กลับคืนมาสู่ธรรมชาติของมัน สติที่ตั้งมั่นก็จะเห็นว่า จิตนี้มีอยู่ก็สักแต่ว่าความรู้ สักแต่ว่าระลึก ทำให้เรา เกิดความรู้ ระลึกได้ ระลึกรู้ถึงจิตเนี่ย ว่าอยู่ในสภาพยังไง ทำให้เราเห็นมัน ธรรมชาติของมัน เห็นว่าโอ้มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีตัวตนบุคคลเราเขา ไม่ได้เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา แต่เราไปยึดว่านี่เป็น คนนั้นคนนี้นะนี่คงศักดิ์นะ นะ นี่เลย นี่พิสมรนะชื่อนี้ชื่อนี้ <laughs> อะไรเงี้ยไปยึดว่าเป็นตัวตน มันก็ไม่ถูกต้องนะ นะมันไม่ได้มีโดยธรรมชาติมันแปรปรวนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะฉะนั้นถ้าเรา รู้ทันมันมันก็ไม่ไปยึดติดมันก็เลยปราศจากตัณหาและทิฏฐิ ก็คนปุถุชนนี่หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าเราปุถุชนฝากสุขทุกข์ไว้กับตัณหาและทิฏฐิ เข้าแก๊งนู้นแก๊งนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ กลุ่มนั้นฉันไม่ชอบอะไรเงี้ยมันก็เกิดปัญหาเป็นทุกข์ขึ้นมาแต่จริงๆแล้วมันไม่มีหรอก เราไปสร้างปัญหา ถ้าเรา ปราศจากตัณหาทิฏฐิเราก็ไม่ยึดอะไร ต่างๆในโลกนี้ก็ทำให้เราเห็นจิตที่จิต เห็นจิตในจิต ทำให้เราปลอดโปร่งขึ้นมาเห็นธรรมชาติของมัน ไม่ไปโดนมันปรุงแต่ง ไปตามความคิด สุดท้ายเราก็มาดูธรรมเป็นฐานที่สี่ ธรรมก็ทำอารมณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นมาได้ไง เช่นตาเห็นรูปจากภายภายในก็คือตา เห็นรูปภายนอกหูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่นลิ้นริมรส กายกับกายสัมผัสโผฏฐัพพะ แล้วก็ใจกับธรรมอารมณ์ความคิดต่างๆนั่นก็เป็นหกคู่ เรารู้เท่าทันเนี่ยมีความรู้สึกตัวจะรู้เท่าทันสิ่งพวกนี้ ว่านี่มันเกิดขึ้นแล้วนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันต้องเกิดจักขุวิญญาณถึงจะรับรู้ได้ โสตวิญญาณถึงจะรู้เสียง ฆานวิญญาณจะได้กลิ่น ชิวหาวิญญาณจะรู้รส เมื่อมันกระทบกัน กายวิญญาณจะได้รู้การสัมผัสทางกายแล้วก็ มโนวิญญาณใจจะรู้ รู้ธรรมชาติของใจรู้ความคิดที่มันมากระทบ หรือมันสร้างความคิดขึ้นมา เรารู้เท่าทันมัน ต้องอาศัยวิญญาณที่เฉพาะอย่าง ที่มันจะรู้ได้ อย่างที่บอกนะเวลาทำลืมตาทอดสายตาไป หนึ่งเมตรข้างหน้า จะได้เห็นคือหลับตาแล้วมันจะเข้าไปในความคิดทันที แล้วก็เลี่ยงมัน ดูมันดูเบาๆนี่ก็ครบละสี่สี่ฐาน เมื่อเราเห็น ธรรมารมณ์เนี่ยมันก็จะเห็นว่า มัน ทำธรรมก็สักแต่ว่าธรรม ไม่มีสัตว์ตัวตนบุคคลเราก็ เมื่อมีสติเนี่ยมันจะ รู้สึกได้ที่ธรรม ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นความรู้และความระลึกได้ในธรรมทั้งหลาย เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา บังคับให้ไปเป็นอย่างนี้ไม่ได้ จิตมันก็เหมือนกับมีชีวิตของมันเอง มันไม่ตามคำสั่งเราเลย มันมันสร้างความคิดมาหลอกล่อเราไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ตลอดเวลา การทำวิธีนี้มันจะจับความคิดได้ทัน เราก็ไม่โดนธรรมารมณ์เนี่ยมาหลอกล่อให้เราทำอย่างนี้ เป็นวิธีที่ง่ายๆที่เรา รู้ทันในฐานทั้งสี่ที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าสติปัฏฐานสี่คือรู้เท่าทัน มีสติความรู้สึกตัวในกายเวทนาจิตธรรมท่านบอกว่าทำความเพียรให้มาก เจริญความรู้สึกตัวมีสติ ท่านเรียกว่าอาตาปีสัมปชาโนสติมา ที่กายที่เวทนาที่จิตและธรรม เพื่อกำจัด ความยินดียินร้ายหรืออภิชฌาและโทมนัส คือความอยากได้มาเป็นของตัวนี่เรียกอภิชฌาหรือโทมนัสสิ่งที่ไม่อยากได้เป็นของตัวเนี่ย พยายามจะปัดออกไปแต่บางทีมันไม่หนีไปนะ ก็ทำให้เรายิ่งทุกข์ มันก็เลยทำให้เรา ชีวิตที่ จมเกิดทุกข์เพราะว่าความคิดนี่แหละ คนเราถึงทุกข์เพราะความคิด ถ้าเรารู้ทันมันมันก็ความคิดก็จะสั้นลงสั้นลง ทีนี้ทำอย่างนี้เนี่ยมันก็เกิดอย่างที่บอกมันจะมีผล วิปัสสนา เมื่อเราเห็นว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ เราก็ไม่ไปยึดธรรมารมณ์ต่างๆไม่มีตัณหาและทิฏฐิ ไม่ยึดมั่น ธรรมหรือสิ่งต่างๆในโลกธรรมทั้งหลายในโลกเราไม่ยึด นี่ก็เลยเห็นว่า เรามีสติความรู้สึกตัว เห็นธรรมในธรรมหรือธรรมที่ธรรม ก็เป็นวิธีเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่เมื่อทำอย่างนี้ เราก็ต้องมี ฐานที่เรา ตั้งสติให้ ตั้งจิตให้มีธรรมสมาธิห้าที่เรียกว่าทำใจให้ปลอดโปร่ง ร่าเริงเรียกปราโมทย์ เมื่อจบเราปลอดโปร่งเราก็ปฏิบัติธรรมไปเนี่ย มันจะก็จะเกิดปีติขึ้นมาเพราะว่าเราเห็นจิตเห็นใจเห็นร่างกายเราตามความเป็นจริงไม่เป็นทาสของความคิดมันเกิดปีติขึ้นมา ปีติคืออยากเอิบอิ่มใจ มันมันฟูขึ้นมา เรารู้ทันมันมันก็ แฟบลงมา มันสงบลงมาเขาเรียกปัสสัทธิ สงบลงมา แต่ขณะเดียวกันเราก็มีจิตที่ตั้งมั่นมีความรู้สึกตัวมีสติ มีความเพียรเนี่ย เมื่อมี ปัสสัทธิมันจะสร้างเป็นความสุขขึ้นมาเอง ทำให้เกิดความสุขขึ้นมา แล้วความสุขมันก็ เป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิ จิตมันก็จะเป็นสมาธิโดยธรรมชาติ จากปราโมทย์เนี่ยวางฐานจิตยิ้มแย้มแจ่มใส จิตมีสมาธิตั้งมั่น จาก ปราโมทย์เกิดปีติ เกิดปัสสัทธิ เกิดสุข ซึ่งนำไปสู่สมาธิ สมาธิก็ เมื่อมีสมาธิจิตตั้งมั่น มันเห็นอะไรชัดเจน ความรู้สึกตัวที่เป็นปัญญานี่ มันก็จะเจริญกลายเป็น ญาณ ญาณปัญญา ญาณเข้าไปรู้ ปัญญารอบรู้ เกิดเป็นปัญญา เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ทำทั้งปวงนี่ชัดเจน ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เรียกญาณทัศนวิสุทธิ คือเห็นตามความ เห็นแจ้งตามความเป็นจริง วิปัสสนาเนี่ย เป็นวิปัสสนาญาณ เห็น แล้วไม่ยึดติดนะ ว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นให้มันผ่านไป เห็นความคิดก็ให้มันผ่านไป เมื่อเห็นชัดอย่างเงี้ย จิตมันก็จะหน่ายใน สิ่งที่เราเคยไปยึดมั่น มัน มันฉลาดขึ้นมาแล้ว เพราะเวลาไอ้ความโง่หรือที่อวิชชาก็คือมัน มันหลง มันหลงเพราะมันไม่รู้ เมื่อเรามีความรู้สึกตัว มันก็หายหลงใช่ไหม มันก็เลยไม่มีอวิชชา มันอยู่ไม่ได้ เพราะว่าความคิดนี่มันเร็วนะ เพราะว่าเคลื่อนไหวที่ beta wave จาก สิบสอง ถึง สามสิบสี่ เมกะเฮิรตซ์ หรือ cycle per second บางที สามสิบเจ็ด เลย แต่ว่า เฮิรตซ์ แต่ว่าไอ้ความรู้สึกตัวสติเนี่ย ขึ้นไปถึง แปดสิบ เก้าสิบ เวลาเราฝึกแล้ว เป็น gamma wave มันมันไวกว่า มันจับความคิดได้ทัน เหมือนตำรวจมันก็ไล่ไวกับผู้ร้าย มันก็จับ ผู้ร้ายได้ ขับรถเคี่ยนตามกันไปก็จับผู้ร้ายได้ หันมาดู อ๋อ เป็นผู้ร้ายจับเลย เพราะมันเห็น เห็นความคิด รู้ความ รู้ทันความคิด ความคิดเขาว่าเร็วกว่าแสง แต่ว่า สตินี่เร็วกว่าอีก นะ สามารถจับความคิดได้ตลอด ความคิดก็จะสั้นลง สั้นลง ไม่เป็นทาสของความคิดอีกต่อไป ทีนี้มันก็จิตมันก็จะ เบื่อหน่าย คลายกำหนัด แล้วหลุดพ้นของมันเอง เบื่อหน่ายในสิ่งที่เคยไปยึดถือ คลายกำหนัด ไม่ ไม่ยึดแล้ว มันเหนื่อย แม้แต่ร่างกายจิตใจ ขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็เลิกยึด มันก็คลายกำหนัด แล้วมันก็หลุดพ้นของมันเอง ไม่ต้องไปบอกให้มันหลุดพ้น มันหลุดของมันเอง ในชั่วขณะจิตนี่เอง มันก็เบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้น ไม่มีการบอกว่าบอกบอกให้มันปล่อยวาง มันบอกมันวางมันเอง มัน ทุกแห่งพระพุทธเจ้าจะพูดอย่างนี้ ไม่มีการว่า ให้ปล่อยวาง ไม่มี เบื่อหน่ายคลายกำหนัดแล้วก็หลุดพ้น เป็นธรรมชาติของมัน เมื่อมันฉลาดมันก็ปล่อย เรื่องอะไรไป ไปถือของหนักไว้ให้วางมันลงสิ กระถางต้นไม้หนักก็วางลงก่อน อืม ทำนองเดียวกันเนี้ยเราก็ สามารถที่จะเจริญสติสร้างความรู้สึกตัว ซึ่งความรู้สึกตัวนี้สำคัญมากๆแต่ต้องมีสติช่วย ก็เป็นธรรมมีอุปการะมากสติความระลึกได้ สองสัมปชัญญะความรู้ตัว ความรู้สึกตัวความรู้ตัวทั่วเพราะพระเจ้าจะตรัสไว้ว่า ใน วิธีทำทำความรู้สึกตัวสัมปชัญญะปัปปะว่า เดินหน้าถอยหลังก็รู้ เหลียวซ้ายแลขวาก็รู้ คู่เข้าเหยียดออกอย่างที่เราทำเนี่ยก็รู้ การแต่งกายหรือ ทรงผ้าสังฆติบาทและจีวรสำหรับพระ ก็รู้ รู้ตัว กิน ดื่มเคี้ยวลิ้มรสก็รู้ถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็รู้ ยืนก็รู้เดินยืนเดินนั่ง หลับก็รู้ คือยืนหรือนั่งนอนเนี่ยมันก็รวมอิริยาบถปัปพะไว้ด้วย อันนี้สัมปชัญญะบัพพะ ก็จะรวมสิ่งอิริยาบถปัปพะไว้ด้วย หลับก็รู้ตื่นก็รู้พูดก็รู้นิ่งยิ่งนิ่งก็รู้นิ่งนี่ยิ่งยากนะบางทีอยากจะพูดแต่ว่าเรารู้ทัน พูดไปแล้วก็เสียหายเราไม่พูด อะไรเงี้ยพูดแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งไม่ดีเราก็อย่าไปพูดมันก็ มีแต่สร้างความบาดหมางใจกัน คือรู้เท่าทัน กายวาจาใจ นี่แหละคือความรู้สึกตัว พระเจ้าถึงตรัสว่าสติปัฏฐานสี่นี้เป็นธรรมที่มีอุปการะ เป็นสิ่งที่มีเป็นธรรมเอก เป็นทางสายเอก ทำให้ สัตว์ถึงความบริสุทธิ์เพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อให้ ก้าวล่วง ความโศกเศร้า พิไรรำพันโศกะปริเทวะ ทำให้ล่วงพุทธล่วงพ้นจาก ทุกข์โทมนัสทั้งหลาย ความทุกข์ความเศร้าใจทั้งหลาย ทำให้ เห็นธรรมที่ พึงจะเรียนพึงจะรู้พึงรู้เช่นมรรคแปดเนี่ยเป็นทางสายกลาง เห็นญายธรรม ธรรมที่ควรรู้ เป็นทางสายกลางเดินตามสายกลาง นี่ทำให้บรรลุนิพพาน เป็นที่สุดแห่งทุกข์ ล่วงพ้นทุกข์ได้เพราะนั้นก็เป็นวิธีปฏิบัติง่ายๆที่สามารถทำให้เรา ล่วงพ้นทุกข์ มีชีวิตที่สดใสในชีวิตประจำวัน สดชื่นอยู่เสมอนะทำวิธีอย่างนี้มันไม่ยาก ทำให้เราตื่นอยู่เสมอด้วย ในเวลาชีวิตประจำวันก็ เราเคลื่อนไหวตลอดเวลาก็รู้สึกตัว ในสถานที่สาธารณะไม่อย่าไปโบกมืออย่างนี้นะ ก็ครึ่งนิ้วเอาก็ได้ นะ กำมือแบมือไม่มีใครรู้แล้ว หรือถ้ามันเบื่อนั่งเมื่อยแล้วไปเดินจงกรมเดินธรรมดาเนี่ย เอามือใส่กระเป๋ากางเกงก็ได้เดินไปมาไม่มีใครรู้แล้วเราปฏิบัติธรรมอยู่ เพราะเรารู้สึกตัว เป็นเรื่องของเฉพาะตัว เรื่องของปัจเจก คนอื่นจะมารู้สึกตัวแทนเราไม่ได้ เราคนเดียวที่จะรู้สึกตัวของเราได้ เมื่อเรารู้สึกตัวนี้ก็เป็นปัญญาแล้ว มันจะเจริญงอกงามเป็น ญาณปัญญา รู้เท่าทันธรรมชาติทั้งปวง ไม่ติดเป็นทาสของมัน รู้เท่าทันความคิด เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จิตมันก็จะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดและหลุดพ้น มีความสุข เป็นชีวิตที่สันติสุขตลอดกาล เป็นอมตะ ชีวิตที่อมตะ ก็แค่นี้วันนี้พอก่อนนะ โอเค ดี